สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตออกมาโพสต์หลายคนให้ความสนใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับกรณีของทางเพจชมรมบ้านธัมมะมศพโดยอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตนักบรรยายธรรมมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงพระสงฆ์ในปัจจุบันโดยมีการระบุว่าพระเล่นเฟซบุ๊กเรียรายเงินบวชเพื่อรวยท่านอาจารย์สุจินต์ท่านเข้าใจว่าเป็นพระภิกษุหรือเปล่าคำว่าพระภิกษุคืออะไรผู้เห็นภัยในสังสารวัฏเมื่อเห็นภัยแล้วทำอะไรสละเพศคฤหัสถ์เพราะรู้จักตัวเองและไม่มีเงินและทองไม่มีเรื่องวุ่นวายต่างๆทั้งหลายแล้วถ้าท่านมีเฟซบุ๊กเพราะฉะนั้นใครจะไว้ภิกษุที่ทำอย่างนั้นบ้างภิกษุคือผู้สงบอย่างนั้นไม่สงบเลยค่ะไม่เป็นไปเพื่อความสงบเลยผู้ถามก็บางทีท่านก็จะอ้างว่าไม่มีพระวินัยห้ามเล่นเฟซบุ๊กท่านอาจารย์สุจินต์คะแล้วการบวชเพื่ออะไรทั้งหมดของพระวินัยเพื่ออะไรถ้าไม่เข้าใจแบบนี้บวชทำไมในเมื่อบวชแล้วไม่เป็นผู้ที่ขัดเกลากิเลสต้องตรงค่ะกุศลเป็นกุศลอกุศลเป็นอกุศลอะไรเห็นปัญญาเท่านั้นที่เห็นท่านอาจารย์สุจินต์ตอบว่าการจะเป็นพระภิกษุก็ต้องสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดไม่ยินดีในเงินและทองไม่รับเงินและทองด้วยดังเช่นพระพุทธเจ้าทรงสละละทุกสิ่งแสดงให้เห็นว่าเงินกับพระภิกษุไม่เกี่ยวข้องกันเลยทั้งสิ้นเพราะเหตุว่าสละความยินดีในเงินและทองพระภิกษุปฏิญาณว่าจะละขัดเกลาในเพศบรรพชิตแต่ตรงกันข้ามกลับมารับเงินทองก่อนบวชมีแต่บาทแต่พอบวชบาทเต็มด้วยเงินรวยหรือยังก็บวชเพื่อรวยไม่ใช่บวชเพื่อละสละกิเลสเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ยุคนี้อุบาสกอุบาสิกาเห็นแต่เพียงพระภิกษุเดินไปตามถนนแต่ไม่รู้ว่าพระภิกษุตามพระธรรมวินัยจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็เป็นโอกาสอย่างดียิ่งที่จะได้เข้าใจว่าภิกษุตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่ถูกต้องคืออย่างไรเมื่อเข้าใจถูกก็จะไม่ให้เงินทองกับพระภิกษุพระทำให้ท่านได้รับโทษต้องอาบัติพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่มหนึ่งภาคสามหน้าที่เก้าร้อยสี่สิบพระบัญญัติสามสิบเจ็ดอันหนึ่งภิกษุได้รับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีขออนุโมทนาศึกษาธรรมเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ธัมมะโฮม ดอท คอม โดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาชาวเน็ตคอมเมนต์รัวๆเลยว่าแล้วเลิกนับถือไปเถอะทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันบวชเพื่ออะไรกันมีที่ไหนบ้างที่บวชยิ่งวัดดังๆนะ นึกว่าที่ฟอกเงินฮ่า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 อีกท่านบอกว่าพระบางรูปอยู่เพื่อหวังทรัพย์กอบโกยเงินทองรถทรัพย์สินเพื่อตัวเองและญาติมิตรแฮชแท็กตั้งอาณาเขตวัดอ้างเพื่อชาวบ้านและชุมชนจัดงานจัดพิธีหวังแต่เงินหอบขึ้นกุฏิอย่างไม่ละอายกระทำผิดต่อพระธรรมวินัยอย่างโจ่งแจ้งหาได้สำนึกไม่อีกท่านบอกว่าเป็นคำพูดคำสอนที่เข้าใจง่ายที่สุดตั้งแต่เคยฟังท่านมาอีกท่านบอกว่าปัจจุบันนี้ศาสนาพุทธของประเทศไทยกลายเป็นแหล่งทำมาหากินกลายเป็นอาชีพหนึ่งไปแล้วอาศัยร่มเงาพระพุทธศาสนาและความศรัทธาในผู้คนเป็นแหล่งเงินทุนและอำนาจตะกะผิดเพี้ยนยิ่งแหวกยิ่งเจอเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ